กับเช่นเคยในช่วงถามตอบปัญหา iPhone นะครับ ถ้าเรากดดอกจันสี่เหลี่ยม06สี่เหลี่ยม มันขึ้นว่าไร้อุปกรณ์ แบบนี้เขาเรียกเช็คอะไรพอเห็นในคลิปใน TikTok เขาทำกันบอกว่าเช็คว่าเครื่องปลอมหรือเครื่องศูนย์นะครับสำหรับหมายเลขดอกจันสี่เหลี่ยม06เป็นการเช็คเครื่อง IMEI เช็คเลข IMEI ของตัวเครื่องเฉยๆนะครับ และทำไมบางคนถึงขึ้น 4 อัน 3 อัน 2 บ้าง บางคน 1 เพราะว่าแล้วแต่ตัวเครื่องนะครับ รุ่นที่ใส่2ซิมเลข IMEI จะมี 2 ตัวเลขนะครับ และอย่างเลข IMEI เองก็ได้บอกว่าเป็นเครื่องจริงหรือเครื่องปลอม มือถือหรือแท็บเล็ตที่ใส่ซิมได้จะมีเลข IMEI อย่างของ iPhone 12 Pro Max จะมี 4 แถว ก็คือ 1 EID 2 EMIE คือซิม 1 3 EMIE ซิม 2 และ NEID นั่นเองนะครับ ส่วนของแท้ของปลอมให้ดูตอนที่ซื้อเครื่องว่าซื้อจากศูนย์ Apple หรือศูนย์อะไรนะครับส่วนนี้ในช่วงถามตอบปัญหา iPhone ห้องจะลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการชมด้วยนะครับ สวัสดี